ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับการอวยพรมาถึงยังพวกเรา วันนี้ ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ แล้วก็มีการเทปูน ของ สนามฟุตซอลสนามฟุต ฟุตซอลแล้วก็วอลเลย์บอลตะกร้อ สำหรับคริสตจักรหลังพระพร เพื่อที่จะได้รับพระพรต่อซึ่งกันและกันนะครับ นั่นคือ เป้าหมายในการ เพื่อมีสุขภาพที่ดีของอนุชนเยาวชน และกิจกรรมภายในของคริสตจักร เพื่อให้เป็นพระพร และได้ ร่วมศึกษาพระวจนะคำของพระเจ้า ให้จงได้นะครับ ให้ ให้ทำงานเพื่อ ในงานพัฒกิจของพระเจ้าต่างๆก็ นี่นะครับ อาจารย์ช่วยอาจารย์วิจิตรมีอะไรจะกล่าวไหม วันนี้เทปูน
วันนี้เทปูนนะครับ พี่น้องที่จะมาเท 感谢赞美主啊！今天是道养会，弟兄姐妹同心合意一起来做啊！希望今天的最后一天能够做好，感谢赞美主。
จบยัง โอเคเจ้าเจ้า โอเค กำลัง กำลังเทปูนขมักเขม้น กระตือรือร้นนะครับ เพื่อนี้วันนี้เพื่อจะได้เททำการเทเสร็จ ตรงนี้ผู้ปกครอง ผู้ปกครอง อ่า สันทราย อาจารย์ช่วย มีอะไรพูดไหม เกาหลีได้ไหม
谢谢，谢谢。
อ่าโอเค สู้ๆละ